ลูกค้าเก่าที่เคยใช้บริการ built-in แต่รอบเนี้ยกลับมาต่อเติมห้องอเนกประสงค์เพิ่มค่ะ มุมข้างบ้านของลูกค้าเนี่ย ถ้าดูจาก before ก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่เหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้ก็จริงค่ะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความต้องการเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะตอนนี้คุณลูกค้าอยากได้ห้องอเนกประสงค์ให้เด็กๆในบ้านทำกิจกรรม หรือทำการบ้านได้สะดวกขึ้นค่ะ มุมนี้ก็เลยกลายเป็นห้องนี้ค่ะ ห้องอเนกประสงค์ขนาดพื้นที่ สิบเจ็ดจุดสามหก ตารางเมตร ห้องนี้เนี่ยก่อผนังด้วยอิฐมวลเบาฉาบเรียบทาสี เทพื้นปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนหลังคาเนี่ยใช้เป็นไวนิลสีขาว มาพร้อมกับรางน้ำฝนสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ และท่อน้ำทิ้งแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสำหรับห้องอเนกประสงค์ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะยังมีหน้าต่างอลูมิเนียมบานสไลด์ให้ สอง จุด และติดตั้งไฟดาวไลท์ไว้ให้ สี่ จุด รวมถึงปลั๊กไฟอีก สาม จุดด้วยค่ะ ที่สำคัญมีการเว้นระยะข้างบ้านที่ติดกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะพี่ๆ ส่วนจุดที่นั่งหน้าบ้านเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นตู้เก็บรองเท้าเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ เป็นงานอิฐมวลเบาฉาบเรียบทาสี ก็มั่นใจในเรื่องทนแดดทนฝนหายห่วงเลยค่ะ ถ้าถามว่างานดีขนาดไหน ก็ขนาดที่คุณลูกค้าแนะนำบริษัทให้เพื่อนบ้านเลยละค่ะ ถ้าพี่ๆอยากมีประสบการณ์ประทับใจจนต้องบอกต่อ ก็อย่าลืมให้โอกาสเราได้ดูแลนะคะ สวนสุขการช่าง สร้างความสุข ทุกความฝัน